ขอถวายความ นอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้ หยิบยกน้อมนำ เอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเปิดเผยมาชี้แจงมาแสดง ให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน เพื่อเป็นการ ให้อาหารแก่ปัญญา คือความรู้ถูกความเข้าใจถูก บุคคลใดก็ตามได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ที่จะ ไม่มีปัญญานั้นไม่มี และบุคคลใดก็ตามเมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ที่จะไม่พ้นไปจากทุกข์ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสอนนั้น พระองค์ทรงสอนโดยมีลักษณะอยู่สามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งพระองค์ทรงสั่งสอนให้ผู้ฟัง รู้ยิ่งเห็นจริงในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็น ประการที่สองพระองค์ทรงสอนมีเหตุมีผล ที่ผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ และประการที่สาม พระองค์ทรงสั่งสอนเป็นอัศจรรย์ คือผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์นั้น ย่อมจะได้รับความสุข และได้รับประโยชน์ ตามสมควรแก่ การประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ นี้ก็เป็นลักษณะ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายบุคคลใดได้ฟังแล้วเนี่ย บุคคลนั้นก็จะเป็นผู้มีสติมีปัญญา มีศรัทธา เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย เลื่อมใสในเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นต้น ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้ น้อมนำเอาพระสูตรที่มีชื่อว่า ปฐมสมชีวิตสูตร เป็นพระสูตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสถึง เรื่อง สามีภรรยา ที่ปรารถนาต้องการจะได้พบกันทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างจึงจะได้พบกันได้เจอกันอีก เรื่องนี้ก็มีแสดงอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎ ลำดับเล่มที่สามสิบห้า คัมภีร์ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คัมภีร์อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต ข้อหกร้อยสามสิบสี่ พระ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ทรงประทับอยู่ที่ป่า เพสกะลา มฤคทายวัน เมืองสุง สุมารคีระ ในภัคคชนบท ก็ในครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ครองสบงแล้ว มีกรถือบาตรและ ถือบาตรและจีวร เสด็จพระพุทธดำเนินไปนิเวศของ ครหบดีนกุลบิดา ก็คือ โยมผู้ชาย ประทับณอาสนะที่เขาจัดถวาย ครหบดีนกุลบิดาและ คฤหปตานีนกุลมารดาก็คือโยมผู้หญิง เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วทรง ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วคฤหบดีนกุลบิดา โยมผู้ชายก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจำเดิมแต่ข้าพระพุทธเจ้าได้กับนกุลมารดาคือโยมผู้หญิง ภรรยาของตนเอง ตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวด้วยกันมา ข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้สึกว่าได้ประพฤตินอกใจนกุลมารดา แม้แต่ นึกคิด จึงไม่ต้องกล่าวถึงการกระทำ ตั้งแต่ แต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ย ไม่เคยคิดนอกใจภรรยาของตนเองเลย เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องพูดถึงการกระทำ ที่ตนเองจะไปนอกใจภรรยาไปคบหาหญิงอื่น ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองปรารถนาจะได้พบกันทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า แม้คฤหปตานี นกุลมารดา คือภรรยาก็กราบทูล มีข้อความอย่างเดียวกัน องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสดับตรับฟัง ดังนั้นแล้วพระองค์จึงได้ทรงตรัสสั่งสอนว่า ดูก่อนท่านคฤหบดี และท่าน คฤหปตานี ถ้าภริยาสามีหวังที่จะได้พบกันทั้งในชาตินี้และในชาติหน้าไซ ทั้งคู่ก็พึงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกันมีจาคะเสมอกันและมีปัญญาเสมอกันเถิด ก็จะได้พบกันทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า ก็เป็นอันว่าจบในปฐมสมชีวิตสูตร ที่ห้าไว้แต่เพียงเท่านี้ ในพระสูตรนี้ เป็นเรื่องที่ ชี้ให้เห็นว่า บุคคลที่เป็นสามีภรรยากัน ถ้าหากว่าต้องการอยากจะพบกัน ในชาตินี้หรือในชาติต่อๆไปก็ตาม บุคคลทั้งสองนั้นก็จะต้องมีคุณธรรมเสมอกัน ก็คือมีศรัทธา ศรัทธาก็คือความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัย มีความเชื่อความเลื่อมใสในเรื่องกรรมและผลของกรรม เป็นต้น อันนี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองจะต้องมีศีลเสมอกัน สามีมีศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดโกหกหลอกลวงไม่ดื่มสุราเมรัยเป็นต้น ภรรยาก็จะต้องมีศีล เช่นนั้นเหมือนกัน มีและมีจาคะเสมอกันคือชอบบริจาคทานการกุศลไม่เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว มีปัญญาเสมอกัน ก็คือ ปัญญานี้มีอยู่สองประการคือกรรมสกตาปัญญา มีปัญญารู้ในเรื่องกรรมและผลของกรรมรู้ว่าสัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นพวกพ้อง มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อม กรรมย่อมจำแนกสัตว์เพื่อความเป็นผู้เลวและประณีต บุคคลทำกรรมใดไว้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นอันนี้เรียกว่ากรรมมสกตาปัญญา และวิปัสสนาปัญญา มีปัญญารู้ในเรื่องของรูปนามตามความเป็นจริง คือรู้ความเกิดดับของรูปนาม ว่ารูปนามนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้น นี้เขาเรียกว่าปัญญาสองประการ ฉะนั้นอย่างน้อยๆก็ขอให้ท่าน สาธุชนคนดีทั้งหลายมีกรรมสกตาปัญญา คือมีความเชื่อในเรื่องกฎของกรรม ฉะนั้นสามีภรรยาคู่ใดก็ตามเมื่อมีศรัทธาศีลจาคะและปัญญาเสมอกันดังนี้แล้ว นะก็จะได้พบกันทั้งในชาตินี้และในชาติต่อไปด้วย เพราะอำนาจของ อ่า ความมีศรัทธามีศีลเป็นต้นนะ ก็จะผลักดันอุดหนุนส่ง นะให้บุคคลนั้นได้เจอกันทั้งในปัจจุบันนี้เพราะว่าธาตุเสมอกันธาตุเหมือนกันก็จะได้เจอกัน ฉะนั้น เมื่อได้เจอกันในชาตินี้แล้วชาติต่อไปก็จะได้เจอกันอีก ฉะนั้นการใช้ชีวิตคู่ของบุคคลทั้งสองนี้ก็จะมีความสุข สุขกายสุขใจ นะเพราะไม่ต้องมาหวาดระแวงกันไม่ต้องมา เกรงกลัวกันแล้วก็ไม่ต้อง เอ่อมานอกใจกัน ไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ต้องทุบตีกันเหล่านี้เป็นต้น ชีวิตของบุคคลนั้นก็ย่อมจะได้รับความสุขกายสุขใจสุขทั้งในชาตินี้สุขทั้งในชาติต่อๆไปด้วย นะเพราะฉะนั้นท่านใด ปรารถนาจะ เกิดเป็นคู่กัน ครองชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็จะต้องประพฤติปฏิบัติตาม คำสอนของพระองค์ที่ได้ทรงแสดงเอาไว้แล้ว เอาแหละวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขอยุติการ แสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้ก็ขอให้ สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีสติมีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายนั้น จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร